มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว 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 ไอช่อนพี่น้อง ไอช่อน ปาดพี่น้อง อยู่น้ำเลิกเลยพี่น้อง อยู่น้ำเลิกเลยพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ลองเบิ่งเด้อ อยู่ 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 พี่น้อง อยู่ มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว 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 ไอช่อนพี่น้อง ไอช่อน ปาดพี่น้อง อยู่น้ำเลิกเลยพี่น้อง อยู่น้ำเลิกเลยพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ลองเบิ่งเด้อ อยู่ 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 พี่น้อง อยู่ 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 อยู่แล้วพี่น้องเอ้ย ไอช่อนพี่น้อง มาบักเลิกเลยพี่น้อง นั่น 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 อยู่แล้วพี่น้อง อยู่แล้ว บ่รู้ว่าถืกก้ามบ่ หึ เอาละพี่น้อง เห็นตัวบ่พี่น้อง ถืกไสล่ะ หึ ถืกไสล่ะพี่น้อง ถืกหัว ถืกหัวมันบ่นั่น ถืกหัวพี่น้อง ถืกหัว ห้อย ห้อยพี่น้อง ห้อย ห้อยอยู่พี่น้อง อุ้ย มิ่นพี่น้อง มิ่น เดี๋ยว เดี๋ยว ขอลงไปเอาก่อนพี่น้อง อุ้ย อย่าดิ้น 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 เดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้อง ผมขอลงไปเอาก่อนพี่น้องเอ้ย ใส่ละพี่น้อง ใส่ละ ใส่ละ มองไว้ปอก มองไว้ปอก เอา เอา เดี๋ยว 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 พี่น้องเอ้ย ถืกมิ่นมิ่นพี่น้อง ถืกมิ่นมิ่น ประมาทบ่ได้พี่น้อง สิเอาปอกไว้นี่ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ลงไปเบิ่งพี่น้อง ลงไปเบิ่ง อุ้ย ปลาหกแฮงพี่น้องเอ้ย เอาเด้อพี่น้อง มาบักเลิกเลยพี่น้องเอ้ย ถืกเสย ลงเบิ่งพี่น้อง ลงไปเบิ่ง มาบักเลิกเลย กำลังนั่งพากอยู่เลยพี่น้อง เขายากพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ยอ ถืกใส่ มิลเดียวพี่น้อง มิลเดียว มิลเดียวพี่น้อง อย่าดิ้น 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 จกเหยียกก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ขอจกเหยียกก่อนล่ะพี่น้อง มิลเดียวพี่น้องเอ้ย มิลเดียว ปาดกับใส่ หามึงเอ้ย ปักมือ โชว์งูอีกแล้ว อย่าดิ้นติล่ะ ก็ยังว่าอย่าดิ้น ใส่ละดอก เหนียวพี่น้อง ใส่สวยๆ งามๆ พี่น้อง ปาดพี่น้องเบิ่งแผล เขานี่พี่น้อง มันมาลึกแฮงพี่น้องเอ้ย สอดนี่พี่น้อง ใส่สวยๆ พี่น้อง 8 กิโลพี่น้องเอ้ย เอา สมกับการรอคอยพี่น้อง ขึ้นไปเบิ่งเทิงๆ นี่พี่น้อง ครับพี่น้อง เจอกับไอ้ช่อนพี่น้องเอ้ย ไอ้ช่อนใส่สวยๆ พี่น้อง มาน้ำลึกแฮงพี่น้อง มาน้ำลึกแฮง ปาด วันสิบ่ถืกพี่น้อง ว่ามันสิบ่ถืก ใส่สวยๆ เลยพี่น้อง นะพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง สมกับการรอคอยพี่น้อง กะขอกราบสวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง มาพบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่ากับเหยี่ยวลูกอีสานพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง หลังจากรอคอยมานานพี่น้อง ปลาข่อใส่สวย มุดมาเลิกๆ พี่น้อง ยิ่งนี่พี่น้อง ว่ามันสิบ่ถืก เข้าหัว สอดใต้ครีบพี่น้อง ครับพี่น้อง นะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่ชื่นชอบในการยิงปลาพี่น้อง ชื่นชอบในการยิงปลา ในการทำมาหากินแบบวิถีชีวิตคนอีสานเนาะพี่น้องเนาะ ก็สามารถเป็นกำลังใจกดติดตาม กดไลค์ให้เหยี่ยวลูกอีสานได้พี่น้อง ครับพี่น้อง แล้วก็สิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งอีกพี่น้องว่าเฮาสิหมานอีกบ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ละพี่น้อง มือบ่ได้เอาถุงมาพี่น้อง เป็นจั่งซี้ละพี่น้อง เอาพี่น้อง เฮาไปชมต่อพี่น้องเอ้ย สุขใดเล่าจะสุขเท่าเหยี่ยวลูกอีสานพี่น้อง ครับพี่น้อง กะหลังจากที่เฮาได้ซัดบักไซเอฟไปแล้วเนาะพี่น้อง ว่าสิถ่าเบิ่งปลาจักคราวพี่น้อง ฟ้าไล่แล้วพี่น้อง ฟ้าฝนไล่พี่น้องเอ้ย ลมวีวีมา ฟ้าฮ้องเบิ่มๆ พี่น้อง เอ้าพี่น้อง มื้อนี้จั่งใดกะสิคือสิได้แบบพาพี่พาน้องกลับบ้าน ฝนไล่พี่น้อง เอาพี่น้อง อย่างน้อยกะได้ไอ้ช่อนไซส์สวยๆ พี่น้อง ปลาข่อเด้อพี่น้อง บักหมานทำงานพี่น้อง มื้อนี้บักหมานมันทำงาน หลังจากมันยิงบ่ถืกมาหลายเทื่อแล้ว <laughs> ครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวสิเก็บข้าวเก็บของก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมันสิบ่ทันพี่น้อง ฟ้ากำลังมาพี่น้อง แหล่เอ็นๆ พี่น้องเอ้ย ไล่ดากกันแล้ว เอาพี่น้อง ถ้าชอบ ถ้ามักกะซอยเป็นกำลังใจให้เหยี่ยวลูกอีสานแหน่เด้อพี่น้อง พอได้มีแฮงมีกำลังทำคลิปต่อๆ ไปพี่น้อง สำหรับมื้อนี้กะคือสิขอลาพี่ลาน้องไปแค่เพียงเท่านี้ สำหรับคลิปหน้าสิพาพี่พาน้องไปทางใดกะจั่งรอเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง มื้อนี้กะสิได้ลาพี่ลาน้องไปกับไอ้ช่อนไซส์สวยๆ พี่น้อง หมายข้างสะพานพี่น้องเอ้ย ไผสิมาก็มาโลด นั่ง 3 ชั่วโมง ไคอยู่ได้ <laughs> เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ